คือว่าเอาสุดเลยนะไล่เขาไปเลยฮะออกนอกเรือนจำไปเลย
ใช่ใช่ใช่คือไล่ออกนอกเรือนจำหมดเรายอมไม่ได้แล้ว
อ้าวเหตุการณ์บานปลายถึงขนาดว่านายต้องไปข้างนอกแล้วนะอ้าวแล้วอย่างนี้เป็นไงต่อครับพี่
แล้วเอาพวกทหารตำรวจมาล้อมเรือนจำแล้ว
งานใหญ่แล้วนะต้องเรียกหน่วยงานอื่นมาเลย
งานใหญ่ ใช่ใช่
ซึ่งเอาไม่อยู่แล้วเขามองว่าเหตุการณ์นี่คือระงับไม่อยู่แล้ว
คือเรียกหน่วยงานเอาไม่อยู่แล้ว คือ จะพังเรือนจำจะเผาเรือนจำกันแล้ว แต่ยังไม่ทันเผากัน
แต่ไม่ได้คิดจะแหกหักกันไม่ได้คิดจะหนีกัน
ไม่ไม่
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปอาจจะมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
พอกลับไปสมุทรสาครปุ๊บก็คือว่าเราไปอยู่กับบ้านแพ้วก็ตีกันตีกันเรื่อยตีกันจนพ่อบ้านแพ้วกลับมามันชอบใจเราพ่อบ้านบ้านแพ้วองค์อาจหน้าลายกลับมา
ก็คือ
ถล่มบ้านนั้นเลยแล้วก็อยู่มาก็พอบ้านแพ้วขึ้นก็อยู่มาเรื่อยๆเกิดจราจล
อ่ามีเหตุอีก
มีเหตุอีก
เป็นไงฮะเหตุการณ์วันนั้น
คือเหตุการณ์คือจราจลที่สมุทรสาครคือพวกพวกเราเนี่ยมันเป็นอะไรอะเขาเรียกอะไรโรคไต
โรคไต
อ่า
อ่า
มันดึกแล้วประมาณทักตีตีสองได้แล้วคือเรียกให้นายขึ้นมา
แล้วไงต่อครับพี่ ครับเพราะว่าเหมือนเขาปวดปวดปวดท้องใช่ไหมอ่า
คือ ใช่ใช่ใช่ เจ้าหน้าที่ก็ ขึ้นมาก็ไม่ยอมพาลงไปหาหมอหาอะไรใช่
ไม่ยอมทำอะไรเลย
ใช่ไม่ทำอะไรเลย
แล้วก็ลงไปเหมือนเดิม
ลงไปเหมือนเดิม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จนพวกพวกเนี่ยตายพอเสียชีวิตปุ๊บเราก็พอเช้ามาเราคุยเลยว่าเดี๋ยวเปิดซอยเดี๋ยวอะไรกัน เดี๋ยวบุกลงไปเลย
อืมซึ่งตอนนั้นพี่ศักดิ์อยู่บนซอยอ่า
อยู่บนซอย คือตีกันขึ้นไปอยู่บนซอยแล้ว
ครับ
ก็พอเช้ามาถึงปุ๊บก็พอเปิดซอยปุ๊บก็บุกกันลงมาเลย มารวมตัวที่กลางสนามก็บุกเข้าหน้าฝ่ายเลยพังหน้าฝ่ายเลย
การที่บุกไปเนี่ยเรามีจำนวนประมาณกี่คนครับ
ตอนนั้นรวมก็ประมาณทั้งมันก็เกือบเกือบทั้งเรือนจำ
เกือบทั้งเรือนจำเลยไหมฮะกับเหตุการณ์ครั้งนี้เลยเหรอ
เกือบทั้งเรือนจำ ครับนายเขาไม่ใส่ใจเรา
อืมซึ่งมองว่าเขาทำไม่ถูกต้อง
อ่าทำไม่ถูกต้อง
ก็เลยรวมใจกันเกือบทั้งเรือนจำเลยนะโอ้โห
รวมใจกันเกือบทั้งเรือนจำ
อ่านแล้วไงครับพอฮือไปที่หน้าฝ่าย
พอคือไปก็พังหน้าไฟเลย
พังเลย
พังเลยพอพังหน้าไฟปุ๊บกลับเข้ามาในในเรือนจำคือไม่ยอมขึ้นห้องกัน
ครับ
คือไล่นายออก เรือนจำหมดเลยคือประท้วง
คือว่าเอาสุดเลยนะไล่เขาไปเลยนะออกนอกเรือนจำไปเลย
ใช่ใช่ใช่คือไล่ออกนอกเรือนจำหมดเรายอมไม่ได้แล้ว
อ้าวเหตุการณ์บานปลายถึงขนาดว่านายต้องไปข้างนอกแล้วนะอ้าวแล้วอย่างนี้เป็นไงต่อครับพี่
แล้วเอาพวกทหารตำรวจมาล้อมเรือนจำแล้ว
งานใหญ่แล้วนะต้องเรียกหน่วยงานอื่นมาเลย
งานใหญ่แล้ว ใช่ใช่
ซึ่งเอาไม่อยู่แล้วเขามองว่าเหตุการณ์นี่คือระงับไม่อยู่แล้ว
คือเรียกหน่วยงานเอาไม่อยู่แล้ว คือ จะพังเรือนจำจะเผาเรือนจำกันแล้ว แต่ยังไม่ทันเผากัน
แต่ไม่ได้คิดจะแหกหักกันไม่ได้คิดจะหนีกันเอาแค่แบบจราจรเนี่ยให้ให้รู้ว่าแบบ
ไม่ไม่ไม่ อ่าจราจรคือว่า
ความโมโหของเราอะนะ
ใช่ใช่
เรียกสิทธิของนักโทษอืมซึ่งตอนนั้นน่ะผมอยากจะถามว่าความคิดเนี่ยของคือตอนนั้นเราอยากได้อะไรในการที่เราทำครั้งนั้นน่ะ
อ่าเรียกสิทธิ มันทำให้พวกเราตายเนี่ยเราอยากได้ความยุติธรรมอืมมันมัน
คือเอาง่ายๆด้วยความโมโห อ๋ออยากได้ความยุติธรรมอยากให้นายคนนั้นน่ะมารับผิดชอบกับกับกับเพื่อนผู้ต้องขังที่เราเสียไปในวันนั้นถูกไหม
เออมัน ใช่ใช่คือ
แค่นั้น
ทำไมถึงไม่ไข่ลงไปห้าหม้อห้า
อืมก็คือพี่ศักดิ์อะมองว่าในถ้าทุกคนอะนักโทษทุกคนในวันนั้นอะมองว่าถ้าวันนั้นไขขังเอาเขาไปหาหมอ
ใช่ใช่ เขาจะไม่เสียชีวิต
เขาจะไม่เสียชีวิต
ใช่
เอานะฮะนี่นะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะเป็นเรื่องที่แบบว่าตัดไฟตั้งแต่ต้นลมอ่ะ
ใช่
ไขขังไปแล้วก็เอาพาเขาไปพอบอหรือพาไปเรือนพยาบาลเนี่ยก็คือจบจะไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น
จบแล้ว จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ครับ
ถูกไหมฮะนี่นะพอวัวหายมันล้อมคอกไม่ทันแล้ว
ใช่แล้ว
อ่าแล้วไงต่อพี่
พอจราจรเสร็จปุ๊บเขาก็ตอนขึ้นขึ้นห้องเลยคือจับเข้าห้องเดิมพอเช้ามาพอชุดดำเข้ามาปุ๊บก็เรียกตามห้องเลย ไม่เปิดห้อง
ครับ
คือข้างไว้ข้างบนเลยแล้วแล้วมันจะมีกระดาษรายชื่อมาเลย
อืม
พวกหัวโจก
แกนนำ
แกนนำ
อ่าพวกหัวหัวแนวหน้าพวกที่แบบว่าขาใหญ่อะ
ใช่ ใช่
ที่มีที่เขาคิดว่าเป็นหัวโจกในเหตุการณ์ครั้งนี้
ใช่
มีมาเลยใช่ไหมฮะอ่า
มีมาเลย เรียกตามห้องเลย
อือฮึ
นายคนนี้นายคนนี้นายคนนี้
ครับ
เรียกออกเรียกลงลงไปเลย
สรุปแล้วรายชื่อใบนั้นมามีทั้งหมดกี่คนครับ
สี่สิบคน
สี่สิบคนหนึ่งในสี่สิบก็คือพี่ศักดิ์ด้วยโอ้โหเป็นไงฮะพอลงไปปุ้ม
ครับ ก็โดนจัดชุดใหญ่
ชุดใหญ่นี่คือในการทำโทษนะ
ครับ
ซึ่งการทำโทษน่ะในวันนั้นน่ะ พวกหน่วยงานนอกมายุ่งไหม
หน่วยงานนอกคือ
ชุดดำคอมมานโดใช่ไหมฮะที่ที่ที่ทำโทษเราถูกไหม
ครับ ใช่ใช่
อ๋อแต่พวกทหารพวกอะไรไม่เกี่ยวอ๋อ ฮะ
พวกทหารไม่เกี่ยว
ก็คือว่าหน่วยหน่วยงานราชทัณฑ์นั่นแหละอืมที่เป็นคนทำโทษเรา
คือใช่ครับ อ่า
ครับ
ก็มาทำโทษเราคือจัดชุดใหญ่
จัดชุดใหญ่เลย
ชุดใหญ่เลย
แบบว่าร้องกันแบบลั่นเรือนจำเลยไหมฮะ
ลั่นเรือนจำ
โอ้โห ทำโทษยังไงฮะชุดใหญ่นิดนึง
คือ
ในการตี
ก็มีตีมีเตะ
คอมแบท
คอมแบทล้วน
คอมแบทล้วนๆนะตีเงยหน้ามาเตะเตะมาร้องมาคือไม่ฟังแล้วนะเพราะเหตุการณ์ที่ทำเนี่ยมันทำให้วุ่นวาย
ๆเตะ ไม่ฟังไม่ฟัง ใช่
ถูกไหมฮะโอ้โห
ใช่ใช่
สี่สิบคนที่โดน
โดนทุกคน
เละหมด
เละหมดพอโดนเสร็จปุ๊บมันจะมีแบ่งไปสองชุดเรือนจำพิเศษธนชุดหนึ่ง
อ่า
และเรือนจำนครปฐมชุดหนึ่ง
ก็ประมาณเอ่อเรือนจำละยี่สิบ
เรือนจำอะไร
เขตเจ็ดนี่ไปแทบทุกจังหวัด
ครับ
<laughs> อ่ะนครปฐมแล้วพี่
พอไปนครปฐมปุ๊บไปโดนชุดใหญ่โดนหนักกว่าที่สมุทรสาคร
โอ้โห
โดนหนักมาก
เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าเขาสลักหลังไปเลยใช่ไหมฮะ
สลักหลังไปสลักหลังไปว่าพวกนี้กวดแทงนายกวดตีนายอะไรทำนองนี้
โอ้โห ซึ่งไม่ต้องบอกเลยว่าเขาเขาเอากันอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ครับ เอากันอยู่แล้วพวกนายเขาต้องเอากันอยู่แล้ว
อ่าเพราะว่าเขาขายาวก็คือเอาขายาวอยู่แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
สุดท้ายเละอีกแล้ว
เละอีกแล้วคือเละมากไปนครปฐมคือว่าจัดหนักมากจัดแบบว่าเดินไม่ได้เลย
เป็นไงฮะ เดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้เลยพอจัดเสร็จปุ๊บก็คือจับ ยัดซอยเลยพอจับยัดซอยปุ๊บเนี่ยคือเขาให้อาบน้ำอาทิตย์หนึ่งอาบน้ำสองหน ไม่มีผ้าห่มไม่มีพัดลม ไม่มีทีวีไม่มีไม่มีทุกอย่างให้ผ้าห่มคนละผืน
ชุดเราเนี่ยการจราจรครั้งเนี้ยเขาบีบมากกว่าอยู่ซอยปกติของเขาปะ
ใช่บีบ
ถูกไหม
ใช่ใช่
คือใส่ไข่อ่ะ
ใช่
พิเศษเลยใช่ไหมพี่ในการทรมานถูกไหม
พิเศษพิเศษ ใช่ก็อยู่แบบว่าผ้าห่มหนึ่งผืน
อืม
อยู่จนจนว่าหลังเรามันมันเละแล้วหลังเรามันติดเชื้อมันเป็นแผล
จากการที่โดนทำโทษจากสองเรือนจำมาเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ใช่ ก็ต้องออกไปขูดแผล
นึกภาพนะคือแผลแผลสดเราเนี่ยเนื่องจากเราไม่ได้รักษาไม่ได้ล้างแผลไม่ได้อะไรเขาปล่อยให้เรานอนอยู่กับเลือดอยู่กับคาวเลือดของเราอ่ะ
ใช่ ใช่ อาทิตย์หนึ่งคืออาบน้ำสองหน
อ่าแล้วบวกกับความในซอยอาบน้ำสองหนน่ะสิ่งสกปรกหรือเชื้อโรคเชื้อมันอยู่ในหลังและสุดท้ายแผลพี่ศักดิ์ก็ติดเชื้อ
มันมันอับ ติดเชื้อ
แล้วก็ต้องไปขูดนะฮะเหมือนเรารถล้มอ่ะนึกภาพออกไหมฮะเวลารถล้มเป็นหมูแดงเนี่ยนะฮะไปเวลาไปทำแผลหมอก็จะขูดถูกไหมพี่
ใช่ใช่
ขูดให้มันเลือดไหลออกมาเพื่อที่จะทำแผลเป็นใหม่สด
ใช่ ใช่
โอ้โห
ประมาณทักสองอาทิตย์ได้
ครับ
แผลเริ่มดีขึ้น
ก็คือไปหาหมอที่
ที่ทบ
พบก็คือในในในเรือนจำนั้นอ่าแล้วคนอื่นเป็นไหม
ทบข้างในใช่ใช่ คนอื่นไม่เป็น
ไม่เป็นเป็นเราอย่างเดียว
จัดเราหนักหน่อย
อืม
คือว่าเขารู้ประวัติเรามันจะมีแฟ้มประวัติอยู่แล้ว
อ่าในการย้ายเรือนจำอ่ะมันจะมีอยู่แล้วฮะที่เราสร้างวีรกรรมไว้อ่ะจะรู้เลยว่าเราเกมากเกน้อยก็คืออยู่ที่หัวทะเบียนเราเนี่ยแหละอ่า
ว่าเรา ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ เกะใช่ ใช่ แล้วพอเขาดูหัวทะเบียนปุ๊บนี่เขาจะจัดเราหนักเลย
<laughs> ก็คือเราเยอะอ่ะ
เยอะ
ก็เลยจัดเราหนักหน่อยโอ้
ใช่ ไอ้มึงแทงเขาตายมาด้วยเหรออะไรทำนองนี้
โอ้โห มาหมดเลย
จนเราหายดี
ครับ
หายดีจนแต่ก็ยังมีคดีต่อที่สมุทรสาครอีก
คดีต่ออะไรฮะ
คือนำเข้า
อ๋อซึ่งพี่ศักดิ์ไม่ได้เล่าให้เราฟังเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือว่าไปทำ
วีรกรรมไว้
คดีไว้นำเข้าโทรจิตนำเข้าอะไร
โทรศัพท์นำเข้ายา
นำเข้าโทรจิตนำเข้า
ยาเสพติด
อ่ายาเมาอ่าอะไรก็ว่าไปนะอ่ะ
ใช่
ทีนี้มีการต่อคดีอีกแล้ว
ต่อคดีอีกแล้วคดีมันมีอยู่แล้ว
อ่า
คือเราเราต่อที่สมุทรสาครอยู่แล้ว
อ๋อต่อมาแล้ว
แต่ ยังยังยังไม่ต่อคือยังไม่ได้ทำเรื่องมา
แค่ฟ้องมาเฉย
แค่ฟ้องมาเฉยๆ
อ่า
อยู่นครปฐมได้ประมาณหนึ่งปี
ครับ
จับเราย้ายกลับไปที่สมุทรสาคร
อ่าแล้วเรารู้ไหมว่าเราย้ายไปเพราะอะไร
รู้เพราะว่าเราเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีคดี
อ๋อรู้ อ่า ครับ
กลับไปต่อคดี
กลับไปสมุทรสาครอีกแล้ว
กลับไปอีกแล้ว
วนเวียนอีกแล้วเอ้า
คดีนำเข้าแปดปีสิบสองเดือนแล้ว
แต่ก่อนหน้านี้นะ ทำร้ายเขาเสียชีวิตแค่สองปีแปดเดือนแต่นี่โอ้โหหนักจังอะพี่
ใช่ หนักหนักเพราะยามันเยอะ
นี่นะครับนี่นะโทษนะครับมีโทษนะครับนะต่อคดีจริงๆนะครับนี่นะพี่ศักดิ์เป็นตัวอย่างเนี่ยนะครับแล้วเป็นไงฮะพอรู้ตัวเลขมาเพิ่มอีกแล้วเป็นไง
ครับ เราก็ไม่คิดปล่อยแล้วเราไม่คิดจะออกแล้วจากเรือนจำถ้าเป็นอย่างนี้เรา ตายในนี้แน่ ถ้ามีอะไรเราซาดอย่างเดียว
อืมยิ่งไปใหญ่เลยความคิดเตลิดเลยนี้
ไปใหญ่แล้วความคิดคือเตลิดแล้ว
นะ
คือไม่คิดปล่อยแล้ว
โอ้โห
ไม่คิดห่วงลูกห่วงเต้าแล้ว
เราคิดดูนะจากเจ็ดเดือนจะปล่อยอยู่แล้วนะไปโดนคดีทำเออเขาเสียชีวิตนะแล้วก็มาโดนคดีนี้อีกก็คิดดูความคิดเตลิดไปเลย
เตลิดไปเลย
แล้วเป็นไงฮะพี่
ก็ ตั้งแต่นั้นเราก็มีอะไรเราบวกตลอด
ไม่สนเลย
ไม่สนแล้วไม่ว่าจะแพ้เล็กแพ้น้อยเราคือบวกหมด
ตามหมด
ตามหมดตามทุกแผล
ไม่ปล่อยผ่าน
ไม่ปล่อยผ่านเราจะตามทุกแผล
อืม
จนแบบว่านายมันไม่ไหว
อืม
นายเขาไม่ไหวแล้ว
อืม
คือต้องเอามันย้ายแล้ว
อีกแล้วควบคุมไม่ได้แล้ว
อีกแล้ว ควบคุมไม่ได้แล้ว
อ่าก็สุดท้ายก็
ต้องเอาไป
ย้ายไปที่
supermax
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 เรือนจำ
ไอ้คลองไผ่
คลองไผ่นะโอ้โห supermax ซึ่งตอนคือเป็น supermax แล้วใช่ไหมครับเอาละก่อนหน้านั้นเรารู้ไหมว่า
อ่าเป็น supermax แล้วคือ
supermax อ่ะจะเป็นยังไงถ้าเราเข้าไปเจอ
รู้รู้ รู้
รู้แล้วใช่ไหมอ่า
supermax คือเรารู้อยู่แล้ว
อ่านะฮะจากหกเจ็ดเรือนจำนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะเกเรทุกเรือนจำมีเรื่องราวทุกเรือนจำสุดท้ายจบที่
ทุกเรือนจำ
supermax คลองไผ่เอานะวันแรกเป็นไงพี่เข้าไป
ครับ ย้ายไปสามคน
สามคนอ่ะอ่ะ
กับพวกเด็กในบ้านนี่แหละ
ครับ
พอย้ายไปถึงปุ๊บก็ต้อนรับน้องใหม่แล้ว
ต้อนรับน้องใหม่
หนักมาก
โดยการทำ
นายนายทำโทษเราคือเตะตีเหมือนเดิม
ต้อนรับน้องใหม่ โดนก่อนเลย
โดนก่อนเลยคือไม่ต้องพูดอะไรตีเราแบบว่าคือปางตายตีเราปางตายเลย
ไม่ต้องพูด โอ้ ปางตายเลยเหรอทั้งๆที่เรานี่ก็ไม่ยังไม่ได้ทำอะไรผิดที่เรือนจำหมดเลยนะ
ปางตายเลย ใช่ใช่ใช่
โอ้โหแต่โดนก่อนแล้ว
คือมันต้องต้อนรับน้องใหม่อยู่แล้ว
อืมเป็นธรรมเนียมไปเลยอ่าครับแล้วไงต่อพี่
ธรรมเนียม พอตีเราเสร็จปุ๊บเอาเรายัดตู้เลยคือยัดตู้คือห้องมืด
ห้องมืด
ยัดเราเลยสามคน
ในห้องมืดห้องเดียวนะยัดไปเลยสามสี่คน
ใช่ ใช่
อยู่กันไปเลย
อยู่กันไปเลยแต่มันมีห้องน้ำในตัวคือใช่
อืมมีบล็อกอยู่ในในในห้องแล้วแล้วนอนกันยังไงฮะคือคือซอยเนี่ยซอยความกว้างประมาณเท่าไหร่ฮะ
มีบล็อกหมดอยู่ ประมาณทักไม่ฟ้างเท่าไหร่
ห้องเช่าห้องหนึ่งได้ไหม
ไม่เท่าห้องเช่าห้องเล็กๆห้องเล็กๆประมาณนี้ก็ประมาณขนาด
ไม่เท่า อืมเอาง่ายๆก็ประมาณอ่ะเรากางแขนซูเปอร์แมนอ่ะกว้างแค่นั้นแต่สี่คนนะนึกสภาพนะสี่คน
แค่นั้น สี่คน สี่คน
แล้วนอนเบียดกันอยู่แล้วปลากระป๋องเลย
เบียด ใช่
โอ้โห แล้วไงต่อฮะ
ลำบากมากมันทำให้เราคิดว่าเราต้องหยุดแล้ว
อ้า
คือเราต้องหยุดแล้ว
วนี่นะฮะ จากที่เกเรความคิดก่อนหน้านั้นก่อนที่มาซูเปอร์แม็กคือยังบอกอยู่เลยนะว่า
ใช่ คือไม่ไม่กลับแล้ว
ไม่สนใจแล้วไม่กลับบ้านแล้วเรื่องเล็กเรื่องน้อยจะตามหมด
ใช่ใช่ ใช่
จะเกเรหมดแต่มาเปลี่ยนความคิด
ที่ซูเปอร์แม็ก
ที่ซูเปอร์แม็กนี่เลยเหรอพี่
คลองไผ่
เพราะอะไรฮะถึงจะเปลี่ยนแล้ว
คือ มันให้เราคิดเยอะมันให้เราคิด หลายๆเรื่อง
อืม
เรื่องลูกเรื่องอะไรด้วย
มีเข้ามาในหัวเราโดยอัตโนมัติเลยใช่ไหมฮะ
เข้ามาในหัวใช่ คือเราต้องหยุดแล้วถ้าเราเกต่อไปเราตายแน่ที่นั่นเขาเอาจริง
ความคิดมามีแบบนี้ตอนนั้นเหลือโทษเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ต่อคดีเสร็จเบ็ดเสร็จแล้ว
เหลือ ประมาณสักหกปี
โอ้โห
อยู่ในซอยต้องใช้ความคิดเยอะ
อยู่กับความคิดตัวเองเนี่ยนะในระยะเวลาที่อยู่ซอย
ใช่ใช่คือวนเวียนอยู่เงี้ย เราต้องออกไปหาลูกหาเมียแล้ว
อ่า หาครอบครัวหาคนข้างหลังเราแล้ว
ต้องออกไปอ่า ใช่ต้องออกไปดูแลลูกเต้าแล้ว
ครับ
เราเปลี่ยนความคิดแล้ว
ระยะเวลาอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ฮะกี่วันกี่ปีสามเดือน
สามเดือน สามเดือนพออยู่นั่นสามเดือนเสร็จปุ๊บเขาก็อยากเอาออกมาแดนแปด
แดนแปด
อ่าเอ้ยแดนแปดออกมาแดนห้า
ซึ่ง แต่อ๋ออยู่ขังซอยที่แดนแปดซอยมืดแล้วพอครบกำหนดก็ออกมาที่ส่งไปที่ย้ายไปแดนห้า
อยู่ ใช่ใช่ใช่ แดนห้า อ่า
อ่า
แล้วไปเจอกับแอลรถ
เจอกับแอลโอรส
ครับ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะฮะพี่เข้าไปประตูวันแรกเลย ก็ทั้งหมด
ประมาณสักสามสิบคนได้
สองสามสิบคน
อ่าพวก
อ่า
พวกที่อื่นด้วย
อ่าทีนี้ได้ลงพื้นครั้งแรกแล้วกับเรือนจำนี้ถูกไหมฮะพอเข้าไปเป็นไงพี่เรือนจำเจอพวกเราไหม
อ่า เข้าไปก็มีเจอพวกเรา
อ่า
คือพวกที่ว่าเจอกันที่เรือนจำอื่น
อ๋อครับ
เจอกันก็มารับ
อืม
มารับไปอยู่ด้วย
ครับ
อ่าอยู่แบบนิ่งๆคือเราไม่อยากจะอะไรแล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่พี่บอกว่าความคิดมันเปลี่ยนไปแล้วอยากจะออกไปหาคนข้างนอกแล้วถูกไหมฮะ
เปลี่ยนแล้ว อ่า แล้วลูกสาวเขียนมา
อืม
ลูกสาวเขียนมาก็ทำให้เราอยากจะออกไปหาลูกแล้ว
ขอประโยคแบบ สั้นๆได้ใจความฮะในการที่ลูกสาวลูกสาวเขียนมาแล้วทำให้พี่ศักดิ์แบบ เปลี่ยนความคิดเนี่ยขอประโยคสั้นๆได้ไหม
คือลูกสาวอยากให้กลับบ้าน อยากให้กลับไปอยู่กับลูก คือมันทำให้เรา เราต้องกลับไปอยู่กับลูกแล้วความคิดเราเปลี่ยนอยากกลับไปดูแลลูกแล้ว
อ่าฮะ
เราก็หยุดเกเรหยุดทุกอย่าง
อ่า
จนเราได้ อภัยพอมาได้อภัย ก็ออกพร้อมพร้อมแอลรถ
ได้อภัยเยอะไหมฮะ
ได้อภัย ปีกว่า
ปีกว่าเลยเหรอโอ้โหไทยเรานะ
ปีกว่า เราไปอยู่ที่นั่นเราได้
อืม
เราไปได้ชั้นที่นั่นแหละ
อืมก็คือจบเลยฮะจบคาบของ
จบเลยคือจบคาบเลยคือ
ศักดิ์ดาวดำ
คือไม่อยากเกเรแล้ว
โอ้โห
เราต้องหยุดแล้ว
แล้วบวกกับความเป็นแม็กอะระบบคุกเขาเนี่ยเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไประบบคุกคือว่า
ทำให้เราแบบว่าเกเรไม่ได้ด้วยป่ะ
เกเรไม่ได้แล้ว
อืม
ถ้าเข้าไปติดคือลำบากมากคือมันมันระบบมันเปลี่ยนหมดแล้ว
ครับ
มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว เข้าไปก็แย่ตอนเนี้ย
ครับ
คือไม่ ก็ไม่อยากให้คนอื่นเข้าไป
ในการที่เราเข้าไป supermax เนี่ยมันต่างโดยสิ้นเชิงกับเรือนจำอื่นเลยฮะ
มันมันมันต่างกันมากมันต่างกันคือว่าเราจะไปมีเหล็กหรือว่ามีอะไรไม่ได้คือเขาบีบเราทุกอย่างเหตุการณ์อะไรนิดนึงก็คือว่าจับย้ายเลย
จับย้ายเลยย้ายในที่นี้คือ
จับย้ายจากแม็กนี้ จากแม็กนี้ไปอีกแม็กหนึ่งคือประเทศไทยนี้มันจะมีอยู่ห้าแม็ก
อืม ครับ
ย้ายวนแม็กเลย
อืม
มันจะเขาจะไม่เอาไว้แม็กเดิม
อืม
ถ้าเกิดว่าเอาไปอีกแม็กหนึ่งคือว่าก็จัดหนักเหมือนกัน
แล้วสุดท้ายพี่ศักดิ์ก็ ยุติทุกอย่างความเกเรในเรื่องเอ่อยาเสพติดหรือเรื่องอะไรคือทุกอย่างคือจบ
ยุติทุกอย่าง ทุกอย่างจบหมด
ที่เรือนจำนี้เลยคลองไผ่ท้ายก็ได้รับอภัย
ใช่ รับอภัย
แล้วก็ปล่อย
ปล่อยตัวออกมา
ได้รับอิสรภาพและนี่นะฮะคือเรื่องราวของศักดิ์ดาวดำนะฮะที่เล่ามาเนี่ยครับบอกให้เลยว่าโซนเขตเจ็ดเนี่ยนะฮะพี่ศักดิ์ไปอยู่ทุกเรือนจำน่าจะรู้จักพี่ศักดิ์หมดทุกคนนะ
รู้จักหมดครับ
งั้นถ้าถ้าอยู่ในยุคนั้นนะฮะก่อนที่เราจะจากไปผมขอถามพี่ศักดิ์หน่อยนะว่า ในการที่พี่ศักดิ์เข้าไปอยู่ในระยะเวลาเนี้ยสิบกว่าปีเนี่ยพี่ศักดิ์สูญเสียอะไรไปบ้างฮะ
สูญเสียก็คือว่าเราไม่ได้เลี้ยงลูกเราเข้าไปก็ลูกหกขวบ
หกขวบ
หกขวบ อยากจะออกมาเลี้ยงลูกมันเป็นกำลังใจให้เราที่เราจะต้องออกมาแล้วจะต้องออกมาดูแลลูกแล้วคือมันเสียเวลามาเยอะแล้วเสียเวลามานานแล้ว
ก็คือว่าสิ่งที่เสียคือแน่ๆเลยเวลา
เวลา
และสิ่งที่เสียไปเลยคือการที่เราได้อยู่กับลูกถูกไหมฮะเวลาที่เราน่าจะอยู่กับลูกกลับไม่ได้อยู่
กลับไม่ได้อยู่
และสุดท้ายลูกเราก็โตแล้วแล้วมาเจอเราแบบนี้นะอ่ะในเมื่อพี่พูดถึงลูกนะครับผมขอ
ใช่
มีแขกรับเชิญพิเศษใน อี พี นี้เลยดีกว่านะเราจะมาถามความรู้สึกของ ลูกพี่ศักดิ์กันเลยนะ สวัสดีครับนี่นะฮะนี่ก็คือลูกสาวนะครับของพี่ศักดิ์นะครับที่ทำให้พี่ศักดิ์เปลี่ยนความคิด
สวัสดีค่ะ
นะหยุดเกเรนะครับแล้วก็เมื่อกี้พี่ศักดิ์ได้พูดมาว่าสิ่งที่เสียไปคือการที่น่าจะได้ดูแลลูกผมอยากถามว่าความรู้สึกลูก ตอนที่รู้ว่าพ่ออยู่ข้างในเป็นไงฮะ
ก็คิดถึงค่ะ
พอเราโตขึ้นหกขวบเนี่ยเราโตขึ้นเราเราพยายามจะติดต่อพ่อตลอดไหม
ตลอดค่ะคือ
โดยการ
ก็ตอนที่ติดอยู่ที่เมืองกาญกับนครปฐมก็คือไปเยี่ยมอยู่ค่ะใช่แต่พอพ่อย้ายไปอยู่ที่โคราชก็คือว่าไปไม่ได้แล้วค่ะ
ไปเยี่ยมตอนเด็กๆนะใช่ไหมพี่ศักดิ์
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือว่าพี่ศักดิ์ก็คือเห็นเขาคือเห็นเขาไม่คือไม่ใช่แบบนี้
ไม่ใช่แบบนี้ครับ
เห็นในคือตอนในอายุที่แบบ
เด็กๆค่ะ
เด็กๆเลยใช่
เด็กๆอยู่
ใช่ค่ะ
ไหมอ่าอ่าแล้วไงต่อครับ
ค่ะก็พอพ่อย้ายไปอยู่โคราชค่ะก็พยายามเขียนจดหมายไปหาพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพ่อก็พ่อเขียนจดหมายมาหาเราคือเราได้อ่านจดหมายอะไรคือเราก็เขียนตอบพ่อไปค่ะประมาณสี่ห้าฉบับแต่คือพ่อก็ไม่ได้รับเลย ใช่แล้วคือพ่อก็ไม่ได้เขียนมาหาเราอีกเลยก็คือเขียนมาแค่ หนหรือสองหนประมาณเนี้ยค่ะก็ไม่ได้เขียนมาหาเราอีกเลยแต่คือเราเขียนไปนะเราไม่รู้ว่าเขาจะได้รับหรือหรือหรือไม่ได้รับ
อ่าอ่าอย่างเงี้ยอ่าน้องเขาบอกว่าเขียนไปหาพี่จะหกเจ็ดฉบับพี่ไม่ได้ตอบเลยเพราะอะไรครับพี่ศักดิ์
เพราะว่าไม่ได้รับจดหมายครับ
อ๋อ
ไม่ได้รับจดหมายเลยคือ
เอาเพราะอะไรฮะไม่ได้รับ
คือพวกเกเรนี้คือเขาจะตัดตัดจดหมาย
อ๋อคือตัดการติดต่อเลย
ตัดตัดการติดต่อญาติทั้งหมด
อ๋อ แล้วเราก็พยายามติดต่อ
ใช่ค่ะก็โทรไปหาเจ้าหน้าที่ที่โคราชใช่ค่ะโทรไปหาเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะถามว่าพ่อเราจะได้ออกไหมจะได้ออกเมื่อไหร่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
โทรหาเจ้าหน้าที่อีก ครับ
ก็คือก็โทรไปเรื่อยๆแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยโทรมานะคะเดี๋ยวค่อยโทรมาเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเขาก็บอกว่าจะมีเดือนกันยาอะประมาณสักกลางๆเดือนเขาจะปล่อยนักโทษเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเลยโทรไปพอโทรไปประมาณวันที่สิบสี่อะค่ะโทรไปพอโทรไปเขาก็บอกว่าพ่อเราจะออกวันที่สิบห้ากันยา ใช่
ซึ่งตอนนั้นที่เราโทรไปนี่คืออยู่เรือนจำที่
คือ โคราชค่ะ
โคราชนะก็คือเรือนจำแม็กใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ่า
ค่ะก็คือ ก็รอค่ะรอเวลาก็ไปรับพ่อ
ก่อนที่เราไปรับเนี่ยเราไม่เคยเห็นหน้าเขามากี่ปีแล้ว
สิบกว่าปีค่ะ
สิบกว่าปีแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่เคยเห็นเลย
อ่าแล้วมาถึงวันนี้เป็นไงฮะเป็นความรู้สึกเป็นไง
ค่ะ ก็ดีใจค่ะนอนไม่หลับกินไม่ได้เลยก็คือรอรอเวลา
ที่รู้ว่าเราจะเห็นหน้าเขานะ
ใช่ค่ะก็คือรอเวลาคือแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนคือรอแบบพอตีสามนี่คือออกเลยออกรถก็คือไปเลย ก็พอไปถึงเรือนจำด้วยความที่เราไม่รู้ค่ะเราก็ไปถามแบบพวกเจ้าหน้าที่ว่าเราต้องทำยังไงบ้างคะคือเราจะมารับพ่ออะไรประมาณเนี้ยคือเขาก็บอกไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือรออย่างเดียวไปถึงนู้นประมาณสักเจ็ดแปดโมงค่ะ พ่อออกมาประมาณสักบ่ายสามโมงประมาณเนี้ยบ่ายสี่โมง
อืม
คือนักโทษออกทั้งหมดหนึ่งร้อยคน
ครับ
ใช่ออกชุดละสิบคน
ครับ
พ่อออกชุดสุดท้าย
พ่อออกชุดสุดท้ายเป็นไงใจคอตอนนั้นเป็นไง
สุดท้าย คือ
เก้าสิบกว่าคนแล้วยังไม่มีพ่อเราเลยความรู้สึกเป็นไงฮะ
ใช่ ใช่ค่ะคือ กลัวกลัวว่าแบบว่าพ่อจะไม่ได้ออกอะไรเงี้ยคือก็ไปถามถามชื่อกับเจ้าหน้าที่เขาว่าพ่อเราชื่อนี้นะได้ออกวันนี้ไหมอะไรเขาก็บอกว่าออกแน่นอนคือเราก็
อืม
จ้องเลย
อืม
มองตลอดเวลาตั้งแต่ชุดแรกจนชุดสุดท้าย
อ่า
ค่ะคือก็จนพ่อเดินออกมาพอเราเห็นเขาคือเราจำได้พ่อก้าวออกมาเราก็จับแขนเขาเขาก็งงอะว่าเราเป็นใครอะไรเงี้ยค่ะคือลุงหนูที่ไปด้วยก็ถามว่าจำได้ไหมว่าใคร คือพ่อก็บอกว่าจำไม่ได้เขาบอกก็ลูกไงอะไรเงี้ยเขาก็หันมากอดเราอะ
เป็นไงพี่ศักดิ์คือวันที่พี่ศักดิ์ปล่อยเนี่ยพี่ศักดิ์รู้ไหมว่าจะมีใครมารับเราบ้าง
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลยใช่ไหมพี่
คือเราไม่ติดต่อใครเลย เราไม่บอกใครเลย
อ๋อ
วันที่เราจะปล่อย
อ๋อ
แต่ลูกอยู่ข้างนอกลูกเช็คหมดแล้ว
นี่จะบอกว่าน้องเขียวหวานเช็คเองเลยใช่ไหม
เช็คเช็คมาตลอดค่ะ
ก็คือติดติดตามพ่อตลอดเลย
ใช่ค่ะแต่เราแค่ไม่มีโอกาสค่ะ
โอ้โห นะพี่ศักดิ์ก็คิดว่าจะไปเซอร์ไพรส์
ครับ
หรือว่ายังไงฮะพี่
ครับ
ใช่ไหม แล้วพี่เห็นเห็นเขาอ่ะวันแรกพี่จำไม่ได้จริงอ่ะ
จำไม่ได้ครับ
โอ้เพราะมันกี่ปีนะฮะตั้งแต่วันนั้นที่เขามาเยี่ยมเรา
สิบ สิบกว่าปีครับ
เห็นเขาวันแรกพี่ศักดิ์เป็นไงฮะ
มันดีใจอ่ะ มัน ดีใจอ่ะ
แล้วความรู้สึกน้องเขียวหวานเป็นไงฮะวันนั้น
พูดไม่ออกค่ะ
กอดเลยไหม
กอดค่ะมีแต่น้ำตา
ร้องเลยเหรอ
ค่ะ
แล้วในวันนี้นะครับเราได้พ่อเรากลับมาแล้วได้อยู่กับเขา
ค่ะ
เราอยากจะพูดอะไรกับพ่อมั้งผ่านรายการพี่เนี่ยบอกเลย
ก็เป็นห่วงค่ะ อยากให้พ่อดูแลตัวเองเยอะๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนพ่อก็ดูแลเราอยู่ด้วยอะไรด้วย ก็เปิดร้านให้เราอะไรเงี้ยค่ะ ให้เราดูแล ก็อยากให้พ่อพักผ่อนเยอะๆค่ะ ให้สุขภาพแข็งแรง ดูแลลูกแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ทางพี่ศักดิ์มั้งฮะบอกอะไรกับลูกผ่านรายการผมหน่อยฮะผม
ครับ รักลูกมากครับ รักมาก ไม่ทิ้งไปไหนหรอก จะไม่ทิ้งไปไหนแล้ว
จะไม่ทิ้งไปไหนแล้วนะฮะ
ค่ะ
กอดกันทีครับขอกอดกันทีครับกอดกันทีกอดกันทีฮะ
พ่อนั่งอยู่ตรงนี้จะคอยดูอยู่ไกลๆจะคอยซับน้ำตาให้เมื่อโดนใครแกล้งมา จะคอยซับน้ำตาให้เมื่อยามเธอผิดหวัง
โอ้ นี่นะครับเป็นภาพที่แบบประทับใจมากนะครับสุดยอด แล้วตอนนี้เห็นเมื่อกี้น้องเขียวหวานบอกว่าพ่อออกมาเปิดร้านเสริมสวยอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ฝากร้านหน่อยครับฝากร้านน้องหน่อยถ้าใครอยากจะมาเจอพี่ศักดิ์อยากมาเจอน้องเขียวหวานเจอได้ที่ไหนฮะต้องมาทำผมที่ไหน
ค่ะ ก็ร้านเขียวหวานบิวตี้ค่ะ อยู่ที่เมืองกาญค่ะ ก็ถ้าเข้าซอยทาง ถ้าเกิดว่าเข้าซอยไปรษณีย์ค่ะ เลี้ยวขวาขึ้นมาทางตลาดเลสจะอยู่กลางๆซอยค่ะ ถ้าใครจะไปก็เข้าไปได้ค่ะ
ทั้งผู้หญิงผู้ชายได้หมดนะ
ผู้หญิงค่ะ ทำผู้หญิงอย่างเดียวใช่ค่ะ
อ๋อผู้หญิงผู้หญิงใช่ไหมฮะอ่าโอเคนะขอบคุณนะน้องเขียวหวาน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะนี่นะน้องเขียวหวานลูกพ่อศักดิ์ดาวดำนะโอเคครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วตอนนี้พี่ศักดิ์ออกมาแล้วพี่ศักดิ์ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ทำธุรกิจเปิดร้านเสริมสวยให้ลูกสาว
เอฟ ซี พี่ศักดิ์นะครับหรือว่ารู้จักหรือเอ่ออยากจะมาหาพี่ศักดิ์นะก็มาหาได้ที่ร้านเสริมสวยนะอยู่ที่
ครับร้านเสริมสวยเขียวหวานบิวตี้ ซอยไปรษณีย์เมืองกาญครับ
ซอยไปรษณีย์เมืองกาญนะครับผมนะไปก็จะเจอพี่ศักดิ์นะแล้วก็เจอน้องเขียวหวานสำหรับผมเรื่องหนึ่งก่อนนะเรื่องหนึ่งก่อนคือหนึ่งที่เอาพี่ศักดิ์มาพูดในวันนี้นะครับซึ่งผมเป็นสื่อกลางนะในการที่มี อี พี เล็กอันธพาลนะครับที่มาพูดถึงพี่ศักดิ์ดาวดำนะในการที่มีเรื่องทะเลาะวิวาทข้างในนะฮะซึ่งมันเป็นในมุมบอกเล่าของเล็กอันธพาลนะพี่ศักดิ์เขามองว่าไม่ไม่ยังไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้อง
อ่าพี่ศักดิ์ก็ขอออกมาพูดในมุมมองของเขาในมุมในมุมความความเป็นจริงของเขานะมันเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
ไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรนะที่จะให้มาเป็นชนวนหรือปะทุหรือจะให้มาเกิดเรื่องก่อนหน้าที่ผมจะมาถ่าย อี พี ของพี่ศักดิ์ดาวดำนะเราก็ได้คุยทางเล็กอันธพาลนะคุยกับพี่ศักดิ์ดาวดำแล้วนะว่าต่างคนนะต่างพูดในมุมมองตัวเองทีนี้ใครจะมองผิดมองถูกนะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่พิจารณานะครับผมนะแต่ผมจะมี อี พี พิเศษนะระหว่างเล็กอันธพาลกับพี่ศักดิ์ดาวดำนะ
ครับ
เราอยู่ข้างในกันเนี่ย เรา ตีกัน
ครับ
ต่อยกันแทงกันจะกลับมาเป็นเพื่อนกันในการที่ใช้ชีวิตอยู่นอกนี้ติดตามกันนะติดตามกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับผมนะก็อย่าลืมนะครับผมถ้าอยากจะมี อี พี แบบนี้เรื่อยๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสำหรับ อี พี นี้ผมกับพี่ศักดิ์ดาวดำก็ขอลาไปก่อนสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ